สวัสดีค่ะเพื่อนๆเกษตรกรทุกท่านนะคะ วันนี้เจี๊ยบนะคะ จากสวนธงชัยสวนสมรมนะคะ จะมาพูดคุยกับพี่น้องเพื่อนๆเกษตรกรนะคะ ในหัวข้อของเรื่องของการใช้สูตรพอดอต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นของ กรมพัฒนาที่ดินนะคะ ซึ่งเขาให้เราฟรีนะคะ สามารถไปขอใช้บริการได้ฟรีเลยนะคะ ที่กรมพัฒนาที่ดินหรือสถานีพัฒนาที่ดินที่เพื่อนๆอาศัยอยู่นะคะ ทีนี้พอดอมีอะไรบ้างแยกเป็นได้สามประเภทนะคะ อันที่หนึ่งก็คือเป็นพอดอกลุ่มสำหรับปรับปรุงดินเพื่อเพิ่มธาตุอาหารดิน แล้วก็เป็นฮอร์โมนพืชนะคะ ได้แก่พวกพอดอหนึ่งนะคะพอดอสองและก็พอดอเก้านะคะ ส่วน ตัวที่สองค่ะ จะเป็นในเรื่องของ จุลินทรีย์ควบคุมศัตรูพืชนะคะ ก็จะมีพอดอสามนะคะพอดอสามพอดอเจ็ดนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของตัวจุลินทรีย์รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือพอดอหกนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด ก็คือสิบสองตัวนะคะพอดอหนึ่งถึงพอดอสิบสองนะคะ เพื่อนๆไปเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมนะคะ ว่าจะเอาตัวไหนมาใช้ที่สวนนะคะ เบื้องต้นนี่คือขอได้ฟรีนะคะ มีตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างที่สวนใช้อยู่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ อ่ะตัวมันกลับหัวป่ะคะ ตัวนี้มันมันจะเป็นพอดอหนึ่งนะคะซองสีแดงนะคะพอดอหนึ่งสำหรับผลิตปุ๋ยหมักนะคะ อ่าตัวต่อไปนะคะที่เราใช้อยู่ประจำนะคะ ก็คือพอดอสองค่ะพอดอสองจะเป็นซองสีเขียวนะคะ สีซองเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ ความต่างพอดอสองซองสีเขียวนะคะ ของกรมพัฒนาที่ดินนะคะพอดอสองไว้ผลิตน้ำหมักชีวภาพนะคะ ชีวภาพไว้ฉีดต้นไม้เรานะคะ อ่ะ พอดอสามนะคะพอดอสามเป็นซองสีน้ำเงินนะคะสำหรับผลิตเชื้อจุลินทรีย์ควบคุมเชื้อสาเหตุของโรคเน่าโคนเน่าของพืชนะคะ อันนี้เป็นซองสีน้ำเงินนะคะพอดอสามนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ อ่า แล้วก็มีพอดอหกนะคะพอดอหกผลิตภัณฑ์บำบัดน้ำเสียขจัดกลิ่นเหม็นนะคะกำจัดลูกน้ำยุงลาอ่ายุงรำคาญอะไรพวกนี้นะคะ เป็นพอดอหกนะคะ สองสีม่วงๆนะคะ แล้วก็พอดอเจ็ดนะคะสำหรับการผลิตสารควบคุมโรคแมลงศัตรูพืชนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ ก็คือพอดอเจ็ดนะคะ อันนี้คร่าวๆทั่วๆไปที่เราใช้กันอยู่ประจำนะคะ แต่จริงๆเขามีทั้งหมดสิบสองสูตรนะคะ ไปหาเลือกใช้บริการได้เลยนะคะ ที่สถานีพัฒนาที่ดินของกรมพัฒนาที่ดินทุกพื้นที่ที่เพื่อนๆอยู่นะคะ เอามาใช้ได้เลยนะคะ ย้ำนะคะว่าขอได้ฟรีนะคะ ไปขอได้เลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าจะถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ทักมาได้เลยนะคะ ที่เพจธงชัยสวนสมรมนะคะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ